สวัสดีครับ ผมธาดา TDD AUTO ครับ คลิปนี้ก็จะมา แนะนำขั้นตอนการติดตั้งชุดแผ่นกันกระแทกใต้ท้องรถนะครับ TDD SKID PLATE การติดตั้งนี้จะติดตั้งใน Mitsubishi Triton โฉมปี สองพันสิบห้า จนถึงปัจจุบันนะครับ และรวมถึง Mitsubishi Pajero สองพันสิบหก จนถึงปัจจุบัน การติดตั้งจะอยู่ในแนวทางเดียวกันนะครับ อาจจะแตกต่าง detail กันเล็กน้อย วันนี้ก็จะมาติดตั้งให้ดูใน Triton โฉม สองพันสิบเจ็ด เกียร์อัตโนมัติ ก็มาดูในส่วนของ skid plate ชุดเต็มนะครับ Full Protection ของ TDD Auto ครับ ชุดเต็มนะครับจะประกอบด้วยแผ่นกันกระแทก สี่ แผ่น ชุดนี้เป็น เป็นอลูมิเนียมเกรด ห้าศูนย์ห้าสอง ครับ อลูมิเนียมเกรดนี้จะนำเข้ามาจากประเทศรัสเซีย แล้วนำมาขึ้นรูป laser cut ลายของ TDD แล้วก็พับ โดยใช้เครื่อง machine พับแบบอัตโนมัตินะครับ อันนี้แผ่นแรกจะอยู่หน้าสุดนะครับ ปกป้องหม้อน้ำ แล้วก็แผงแอร์ส่วนด้านหน้าสุด แผ่นนี้จะเป็นแผ่นที่สอง จะปกป้องในส่วนของ อาชุด solenoid vacuum ของ ของรุ่นขับสี่นะครับ จะอยู่ท่อนที่สองตรงนี้ ในรุ่นขับสองก็จะมีส่วนของเครื่องยนต์ที่อยู่ด้านบนของแผ่นนี้ แผ่นที่สามแผ่นนี้จะปกป้อง ตัว อ่างน้ำมันเครื่องอ่างน้ำมันเกียร์นะครับ จะยาวมายาวที่สุดนะครับในแผ่นที่สาม แล้วก็แผ่นที่สี่ แผ่นนี้ ดีไซน์มาเป็นพิเศษเลยสำหรับรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อ ซึ่งจะมีชุดเกียร์ transfer นะครับ เกียร์ slow อยู่ ปลายสุดหลังสุดเลย ก็แผ่นนี้จะเข้าไปกันกระแทกตรงนั้น โดยแผ่นนี้นะครับ จะยึดเข้ากับตัวรถโดยการยึดที่คานเหล็ก ชิ้นนี้นะครับ ชิ้นนี้คือคานเหล็กกันกระแทก ตำแหน่งจะอยู่ใต้ ด้านล่างของเกียร์ slow พอดีเพื่อปกป้องชุดเกียร์ slow นะครับ ก็การปะทะที่เกิดขึ้นนะครับ จะปะทะ ที่ใต้แผ่นที่สี่ แล้วก็ขึ้นมาชนคานเหล็กชิ้นนี้ ซึ่งออกแบบมาเพื่อปกป้องโดยเฉพาะนะครับ ในการออกทริป ถ้าหากชุดเกียร์ slow ของขับเคลื่อนสี่ล้อผิดพลาดหรือเสียหายนะครับ อาจจะกลับบ้านไม่ได้ อันนี้ก็คือคอนเซปต์ทั้งหมดของชุด TDD SKID PLATE Full Protection นะครับ โดยชุดนี้ที่ผมใส่เนี่ย ถึงผมเป็นรถขับเคลื่อนสองล้อ ผมก็จะใส่ชุดเต็มเลย เพราะนอกเหนือจากตัวชุดเกียร์ transfer อะไรทั้งหลายแหละ ด้านบนก็ยังมีชุดสายไฟอะไรที่เมื่อเราใส่ปกป้องเข้าไปอย่างเต็มที่แล้วนะครับ การเดินทางของเราก็จะปลอดภัยแล้วก็สบายใจ เดี๋ยวไปชมการติดตั้งกันครับ อันนี้ก็คือหน้าตาชิ้นส่วนภายในนะครับ ที่ผมถอดแผ่นกันกระแทกของเดิมติดรถออกแล้ว ซึ่งของเดิมนะครับ แผ่นแรกจะเป็นเหล็กเหมือนกันนะครับ ใน Triton สองพันสิบห้า จนถึงปัจจุบัน จะปิดส่วนนี้ตรงนี้ก็จะเป็นแผงแผงแอร์ แล้วก็เป็นแผงหม้อน้ำนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ อันนี้คือส่วนแรกนะครับ และหลังจากแผ่นที่หนึ่งไปในไททัน สองพันสิบห้า บางรุ่นก็จะเป็นแผ่นเหล็ก แผ่นเหล็กสั้นๆนะครับ ซึ่งยาวเทียบเท่า สอง แผ่นของ TDD ในรุ่นเกียร์ธรรมดาก็จะเป็นแผ่นพลาสติกยาว ไปจนเทียบเท่าแผ่นที่สามของ TDD คันนี้เป็นรุ่นขับสองเกียร์ออโต้นะครับ เดิมๆจะมี สอง แผ่นคือเหล็ก สอง แผ่นจะสั้นมาก และสำหรับไททัน สองพันสิบเก้า นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแผ่นเหล็กแผ่นแรก แล้วก็จะเป็นแผ่นพลาสติกยาว เดี๋ยวผมจะ insert รูปให้ชมนะครับ เป็นตัวอย่าง อันนี้คือถอดออกหมดแล้ว เพื่อจะได้เห็นว่าชิ้นส่วนภายใน มันบอบบางนะครับ ถ้าเกิดเราปกป้องได้ไม่เพียงพอแล้วเราต้องไปเจออุปสรรคเช่นหิน ที่หลบซ่อนอยู่ใต้น้ำนะครับ เวลากระแทกขึ้นมาโดนชิ้นส่วนพวกนี้รถก็เสียหาย อาจจะกลับออกมาจากทริปที่เราเดินทางไปไม่ได้เลยครับ การถอดนะครับ มันจะเป็นน็อตขนาด เอ็ม แปด หรือน็อตที่ใช้บล็อกเบอร์ สิบสอง ขันออกมา ก็ ถอดตรงไปตรงมานะครับ ถอดไล่จากด้านหน้าไปด้านหลัง แล้วก็ตรงนี้จะมีแผ่นดักลมอยู่หนึ่งแผ่นเป็นแผ่นพลาสติกนะครับ ก็ใช้บล็อกเบอร์สิบขันน็อตออกสองตัวแล้วดึงแผ่นออกมา ตรงนี้ผมเปิดโล่งไว้หมดแล้ว เดี๋ยวจะ insert รูปให้ชม การติดตั้งนะครับ จะติดตั้งจากด้านหลัง ตั้งแต่คานกันกระแทกไล่ขึ้นมาถึงด้านหน้า แล้วแผ่นก็จะซ้อนกันพอดีครับ สำหรับการติดตั้งวันนี้นะครับ ผมก็จะสาธิตโดยที่รถจอดอยู่ในระนาบพื้นราบนะครับ แต่ผมเนี่ยมีหนุนล้อขึ้นไปล้อหน้าเนี่ยประมาณสองนิ้ว แต่จริงๆแล้วในรถความสูงเดิมจอดบนพื้นราบนะครับ สามารถเข้าไปติดตั้งได้เลย ถ้าติดตั้งบนฮอยเนี่ยง่ายครับ แต่ว่าท่านอาจจะต้องไปเสียค่าใช้จ่ายให้ร้านติดตั้งให้ ชุด TDD Skid Plate นะครับ ออกแบบให้ท่านเนี่ยสามารถติดตั้งเองได้ที่บ้าน โดยที่แยกชิ้นออกมาเป็นสี่ชิ้นย่อยๆ ถึงจะเป็นงานเหล็กนะครับ งานเหล็กก็มีน้ำหนักมากกว่าอลูมิเนียมถึงประมาณสามเท่า ก็ยังสามารถติดตั้งด้วยตัวคนเดียวได้ แล้วยิ่งถ้าเป็นอลูมิเนียมครับ น้ำหนักจะเบาลงมามากครับ ติดตั้งคนเดียวได้แน่นอนครับ แล้วก็ติดตั้งที่บ้านได้แน่นอน สำหรับชุด Full Protection นะครับ เริ่มต้นในการติดตั้งคานกันกระแทกใต้เกียร์สโลว์เข้าไปก่อน รถผมไม่มีลูกเกียร์สโลว์นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวตำแหน่งการติดตั้งและวิธีการจะเหมือนกัน ตำแหน่งที่จะยึดน็อตเข้าไปเพื่อยึดคานเข้ากับแชสซีของรถนะครับ ก็จะเป็นตำแหน่งรูน็อตข้างละสองรู ในตำแหน่งนี้นะครับ ถัดจากคานที่รับชุดเกียร์ ก็ในชุดของ skid plate ก็จะมีน็อตเนี่ยไปให้ครบถ้วนอยู่แล้วนะครับ การขันน็อตเข้านะครับ ให้ใช้มือขันเข้าไป ให้ได้หลายๆเกลียวก่อนนะครับ เพื่อที่จะได้เป็นการเช็คเช็คให้ชัวร์ว่าน็อต ไม่ปีนเกลียวครับ ใช้มือขันเข้าไปก่อน โดยชุดคานนะครับให้สังเกตว่าหูยึดน็อต ตัวนี้นะครับจะอยู่ด้านหลังรถ หูยึดน็อตนะครับถ้าถ้าใส่สลับแล้วหูนี้มาอยู่ด้านหน้ารถ มันจะใส่ไม่ได้นะครับด้วยตำแหน่งของของน็อต พอน็อตเข้าไป ได้หลายๆเกลียวจนมั่นใจแล้วว่าน็อตไม่ปีนเกลียวนะครับ ก็สามารถใช้เครื่องมือ อาจจะเป็นบล็อกยาวๆหรือเป็นบล็อกไฟฟ้าก็ได้นะครับช่วยทุ่นแรง น็อตก็จะใช้บล็อกเบอร์สิบสอง ทุกตัวนะครับเป็นบล็อกเบอร์สิบสอง ขันตึงมือครับ คานกันกระแทกชุดเกียร์ slow ก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับโดยถ้าเป็นรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อตรงนี้นะครับจะเป็นตำแหน่งของชุดเกียร์ slow จะอยู่ในตำแหน่งนี้ ซึ่งคานนี้ก็จะเป็นตัวที่รับแรงกระแทกจากอุปสรรคทั้งหลายที่กระแทกขึ้นมาจากด้านล่างนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปต่อกันด้วยแผ่นที่สี่ แผ่นที่สี่นะครับแผ่นกันกระแทกแผ่นที่สี่ก็ติดตั้งเข้าไปโดย จริงๆนะครับก่อนที่จะยกแผ่นขึ้นเพราะว่าถ้าเป็นเหล็กมันจะหนักนะครับ ให้ร้อยน็อต ด้านนี้เข้าไปก่อนนะครับ วิธีการสังเกตนะครับก็คือถ้าเป็นรูที่เป็นรูเปิดสไลด์แบบนี้ รูสไลด์แบบนี้นะครับก็ โดยการออกแบบเนี่ยเป็นสไลด์รูเปิดเพื่อให้สามารถร้อยน็อตเข้าไปก่อน เพื่อแขวนไว้ได้หนึ่งข้างนะครับ แล้วก็สไลด์เข้าไป ก็แขวนไว้ก่อนแล้วก็ น็อตอีกสองตัวที่อยู่ด้านท้ายรถ ก็จะขันเข้าไป ขันพยายามขันด้วยมือก่อนนะครับเพื่อป้องกันน็อต ปีนเกลียว ทีนี้เราก็จะแขวนไว้หลวมๆก่อนสำหรับแผ่นที่สี่ แล้วก็จะติดตั้งแผ่นที่สาม ถัดไปครับ แผ่นที่สามนะครับก็ติดตั้งโดยการ ดันแผ่นที่สี่ขึ้นไปนะครับถ้านอนอยู่ใช้หัวเข่าช่วยดันได้ครับแล้วก็สไลด์แผ่นที่สามเข้าไป แบบนี้ แล้วก็ฝั่งด้านหน้ารถก็เหมือนเดิมครับ ขันน็อตเข้าไป ก็จะสังเกตว่านะครับ ตำแหน่งของแผ่นที่สามแผ่นนี้จะอยู่ใต้อ่างน้ำมันเครื่อง ก็จะเป็นแผ่นที่ต้องถูกออกถูกถอดออกนะครับ ในตอนถ่ายน้ำมันเครื่อง แต่การถอดแผ่นนี้นะครับ จะถอดได้โดยการถอดน็อตเพียงสองตัว แล้วน็อตที่ร่วมกันระหว่างแผ่นสามกับแผ่นสี่ใช้การคลายออกนะครับ เวลาถอดก็คือ ขันด้านนี้ออกผมสาธิตให้ดูเลยนะครับ เวลาถอดแผ่นที่สามเพื่อถ่ายน้ำมันเครื่อง ถอดน็อตออกสองตัว แบบนี้ แล้วก็สไลด์ออกนะครับ สไลด์แผ่นที่สามออก อันนี้ก็คือจะเป็นตำแหน่งของการถ่ายน้ำมันเครื่อง ถ่ายน้ำมันเกียร์ ถอดแผ่นที่สามออก แผ่นเดียวนะครับ แผ่นที่สี่ไม่ต้องถอดนะครับ และในขั้นตอนการถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ แผ่นที่สองก็ไม่จำเป็นต้องถอดเช่นเดียวกัน สำหรับสเต็ปแผ่นที่สามแผ่นที่สี่สามารถขันน็อตให้แน่นได้เลยครับ เพราะว่าไม่เกี่ยวเนื่องกับแผ่นที่สองแล้ว ขันในระดับตึงมือนะครับ เพราะว่าแผ่นถ้าเป็นอลูมิเนียมนะครับ ยิ่งขันก็ยังไงก็จะยิ่งเข้าไปอยู่แล้ว ส่วนของแผ่นที่สามและแผ่นที่สี่ ก็เสร็จเรียบร้อยครับ ไปต่อกันที่สองแผ่นแรกครับ แผ่นกันกระแทกแผ่นที่สองนะครับ จะอยู่ในพื้นที่นี้ รูน็อตจะใช้รูน็อตที่อยู่ด้านใน ของแชสซีนะครับ ซึ่ง ถ้าถ้าเป็นแผ่นพลาสติกแผ่นยาวของเดิมเนี่ย จะจะใช้รูนี้ รูแผ่นสามเป็นรูตรงกลาง แต่ว่าแผ่นนี้ดีไซน์ให้แยกออกมา แยกออกมาจาก จากแผ่นที่สามก็ใช้รูน็อตที่รถรูนี้ได้เลย ขันเข้าไปก่อนได้เลยครับ ขันเข้าไปให้เต็มเกลียวนะครับ จากนั้นก็ เช่นเคยนะครับ แผ่นที่สองตรงปลายก็จะเป็นรูสไลด์แบบนี้ ก็สไลด์เข้าไป แล้วก็จะมาเข้ากับรูเดิมที่รถรูนี้ สำหรับรูที่อยู่ด้านหน้ารถก็ใส่หลวมๆไว้ก่อนนะครับ เพราะเดี๋ยวจะต้องใส่แผ่นที่แผ่นแรกเข้าไป ใส่หลวมๆไปก่อน เสร็จแล้วก็มาใส่แผ่นแรกแผ่นหน้าสุดครับ สำหรับแผ่นหน้าสุดนะครับ ให้เอาด้านหน้าขึ้นไปหารูก่อน แบบนี้ แล้วก็ อาจจะใช้อีกมือหนึ่งช่วยประคองนะครับ ดันแผ่นที่สองขึ้นข้างบน แล้วก็สไลด์เข้ามา แบบนี้ แล้วก็ใส่ น็อตสองตัวที่ด้านหน้าครับ ถ้าเป็นไปได้พยายามใช้มือขันเข้าไปนะครับ จะปลอดภัยที่สุดครับ ถ้าใช้บล็อกลมขันเข้าไป เราจะไม่รู้นะครับว่ามัน ปีนเกลียวหรือเปล่า เมื่อใช้มือขันเข้าไปจนมั่นใจแล้วนะครับ ว่าไม่ปีนเกลียว จากนั้นก็ใช้บล็อก ช่วยผ่อนแรงได้ เริ่มจากด้านหลังก่อนได้ครับ แผ่นกันกระแทกของ TDD นะครับ การออกแบบและผลิตนะครับ จะผลิตให้ตำแหน่งรูน็อตเนี่ยได้ center กันทุกรู เพราะฉะนั้นเมื่อขันนะครับ จะไม่มีการเหนี่ยวรั้งกันระหว่างแผ่น อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวไปชมภาพรวมกัน อันนี้เมื่อติดตั้งเสร็จทั้งสี่แผ่นนะครับ ดูอย่างชัดเจนไปเลยครับ slope ส่วนนี้นะครับ ผมนะครับดีไซน์ให้ ground clearance เนี่ยจะสูงเพิ่มไปจากเดิมนะครับ จากของเดิม ของเดิมมุมจะห้อยต่ำลงมา ตรงนี้เราจะได้ระยะ clearance เพิ่มไปประมาณ สี่สิบมิลลิเมตร โดยการเปลี่ยนแผ่น skid plate แผ่นหน้าเข้าไป แล้ว slope ก็จะรับกันไปนะครับต่อเนื่องไว้ที่แผ่นสองแผ่นที่สาม แล้วก็ยาวไปจนถึงแผ่นที่สี่ ลักษณะก็จะเป็นสกีเวลาเราต้องค่อมร่องในการขับออฟโรดนะครับ ให้ skid plate เป็นตัวรับแรงกระแทกไปเลยครับ มุมของการออกแบบนะครับ จะเห็นว่าผมทำมุม ในลักษณะที่มี slope ให้มากกว่าของเดิม เพื่อที่จะให้เราผ่านอุปสรรคไปได้ ง่ายขึ้น มี clearance สูงขึ้น แล้วก็ความแข็งแรงจากการพับ ดีไซน์จุดจุดที่ระยะพับนะครับ ก็พิสูจน์มาแล้วนะครับว่าแข็งแรงเพียงพอนะครับ ยิ่งถ้าเป็นเหล็กหนา สามมิลลิเมตรเนี่ยแข็งแรงกว่าของเดิมหลายเท่าครับ ตัวนี้ที่ผมใส่ผมเป็นรถขับเคลื่อนสองล้อนะครับ ก็ โดยส่วนตัวถ้าเราไม่ได้ลุยทุกสัปดาห์นะครับ อลูมิเนียมเกรด ห้าศูนย์ห้าสอง หนา สามมิลลิเมตรเนี่ยบอกเลยครับว่าเพียงพอต่อการใช้งาน และที่สำคัญของการ ถ้าเลือกเป็นอลูมิเนียมนะครับ ก็คือแผ่นจะไม่เป็นสนิมเลยนะครับ ถึงแม้สีจะลอก สุดท้ายเราสามารถนำมาทำสีใหม่ได้ ถ้าโครงสร้างไม่ได้บิดเบี้ยวไปจนเสียรูปทรงนะครับ ครับ TDD Auto ก็ฝากผลิตภัณฑ์นะครับ TDD Skid Plate ซึ่งมีทั้งแบบเหล็ก เอส เอส สี่ร้อย นะครับ และแบบอลูมิเนียมเกรด ห้าศูนย์ห้าสอง สเปคเฉพาะนะครับนำเข้ามาจากรัสเซียแล้วมานำผลิตขึ้นรูปที่ประเทศไทย มีผลิตตรงรุ่นนะครับสำหรับ Triton สองพันสิบห้า ถึงปัจจุบันและ Pajero สองพันสิบหก จนถึงปัจจุบัน ฝากไว้ด้วยครับสำหรับสายลุยทั้งลุยโหดๆเลือกเป็นเหล็กได้ครับ และลุยแบบพรีเมียม แนะนำเลยครับเลือกเป็นแบบอลูมิเนียมใช้คุ้มใช้ยาวไม่เป็นสนิมครับ ถ้าท่านใดสนใจ TDD Skid Plate นะครับ ทั้งแบบเหล็กและแบบอลูมิเนียม ติดต่อมาได้ที่เพจ Facebook นะครับ TDD Auto และฝากติดตามผลงานต่างๆ ทางช่อง YouTube ธาดา TDD Auto ไปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ